อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมหนักงี้วะตัวใหญ่ไหมเนี่ยเฮ้ยเก๋าใหญ่นะวะ นี่แหละเออใช้อย่างนี้ได้ เฮ้ยแต่ว่าหมายนี้มีเก๋าเนี่ยนี่ครับไฮไลท์ครับนี่ อ่านะครับนี่ครับไอ้เก๋าเล็กครับไอ้เก๋าเล็ก เก๋าลายจุดตุ๊กแกครับ โอ้ย น้ำยำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาเลยครับ อืมโอ้ได้ feel ครับ สวัสดีครับตามล่ากับ Mr sun ครับวันนี้อยู่ที่สะพานปลาพลานะครับผมที่ระยองบ้านฉางนะครับนี่ครับสะพานนี้เลยครับ เดี๋ยวจะลองตกแถวนู้นดูนะครับตรงปลายสะพานนะครับ อ่านี่ครับมาแล้วครับมาถึงแล้ว
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับลุงพัดนะครับ ถึงแล้วไม่รอช้าครับ จัดเลยครับ
เหมือนกินอยู่นะอ่ะติดด้วย เหมือนติดนะ อ่าได้ได้มาตัวอะไรไม่รู้มา ไอ้ข้างปานเปล่า วาย โอ้ยขี้เหม็น อย่างนี้ขี้เหม็นใช่ไหม เอออย่างนี้น่าจะขี้เหม็นว่ะ ขี้เหม็นครับขี้เหม็น โอ้ย เอาได้แล้วเหรอ
อย่าบอกว่าหลุดนะ
เนี่ยลุงมาแล้วครับ ลุงก็บอกได้นะมีตัวอยู่ ตัวไม่ใหญ่ก็เนี่ยต่อตึกตึกอยู่ครับ อุ้ย ตัวอะไรอะแปลกๆ ใช่ปะ เฮ้า เฮ้ยตัวโอ้โห ตัวอะไรมันตัวตัวสั้นๆอ่ะมันไปคุดปะ
ฝนมาได้ปะเนี่ย
ปลาอะไรอ่ะ
ฝนมานะเนี่ย
เฮ้ยฝนมาแล้วเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อ่ะ โอเคโอเคไป ตัวเล็กครับวันนี้ตัวเล็กก็เอาครับไม่ได้มาตกตัวใหญ่นะ มาตัวที่สองครับแต้มสองมาแล้วครับวันนี้ ฝนลงแล้วกลับบ้านดีกว่า
เอาปลาอะไรครับเนี่ย
เอาเฮ้ย ปลาอะไร
ปลาอะไรครับนี่
คล้ายๆปลาปลาอะไรวะ ปลาพวกปลาผีเสื้อ
อ่าใครใครใครรู้ว่าปลาอะไรคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
ปลาผีเสื้อป่ะปลาอะไร ปลาผีเสื้อป่ะเนี่ย ใช่ไหม
มีคนได้เก่าครับไปดูกันดีกว่าครับ
เก๋าเก๋าเก๋าไหนดูกัน <laughs>
แก
เก๋าตุ๊กแก เก๋าตุ๊กแก
กลับมาลุงได้แล้วนะครับ
ได้ไหม ตัว ตัวอะไรวะเนี่ย
ปลาอันนี้กระพง ปลานกแก้ว
ปลานกแก้วเหรอ ไม่ใช่ปากกว้างมากเลย ปลาเก๋าอ่ะ
เออปลาเก๋าใช่ใช่
เก๋าลายเปล่าเก๋าลายลูกปลาเก๋าป่ะเออ
เออปลาเก๋าปลาเก๋าเออปลาเก๋าเออใช่ปลาเก๋าปลาเก๋า
เนี่ยลูกปลาเก๋า แต่ที่ที่เขาได้แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ปลาเก๋าลายจุดอ่ะ
นี่ปลาเก๋าเออใช่ใช่
ลายตุ๊กแกเมื่อกี้ลายตุ๊กแกนี่ลายอะไรไม่รู้ นี่ครับไอ้เก๋าเล็กครับไอ้เก๋าเล็ก เก๋าลายจุดตุ๊กแกครับ เล็กเกินนะ ไม่เอาเนาะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมหนักงี้วะตัวใหญ่ไหมเนี่ยเฮ้ยเก๋าใหญ่นะวะ เฮ้ยใหญ่อยู่เออเนี่ยไซส์ขนาดนี้เอาอยู่ ไซส์เมื่อกี้ไม่เอาปล่อยไปละ นี่แหละเออไซส์อย่างนี้ได้
โอ
เฮ้ยแต่ว่าหมายนี้มีเก๋าเนี่ยส่วนใหญ่อะโขดหินเยอะด้วย
้ ดีใจแล้วครับโชว์
นี่ แต่คอเล็กนะดีนะโชคดีติดมานะเออ
ตัวเล็ก เกี่ยว
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เขาใหญ่เว้ยเขาใหญ่เอาไว้ได้เว้ยมานะครับไฮไลท์ครับนี่ มาแล้วครับโอเคครับได้เวลากลับแล้วครับนี่ครับดูผลงานก่อนนะครับวันนี้
สรุปผลงานได้วันนี้ได้มีแต่ตัวเล็กนะครับปลาไม่เข้าเลยครับ
เนี่ยวันนี้ได้แต่ตัวเล็กนะครับ
ตัวใหญ่ตัวเดียว
หมายเนี่ยเห็นเขาเห็นเขาได้ปลาเก๋ากันนะกันเลยเนี่ยลองหย่อนปลาเก๋านะครับลุงลุงได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งนะฮะ ปลาเก๋าครับ
อันนี้เป็นแต่ปลาเล็ก
ใช่ที่เหลือเนี่ยอันนี้อันนี้นะปลาขี้เหม็นปลา จากรู้จริงนะตัวนี้คือปลาอะไรวะเนี่ย <laughs> อ่าโอเคครับกลับมาถึงบ้านแล้วครับวันนี้นะครับนี่ครับตัวไฮไลท์เลยครับผมนี่ครับลุงพัดจัดให้ตัวนี้ครับ ตัวปลาเก๋านะครับลายสวยเลยครับนี่ครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าวันนี้อยากจะลองทำดูนะครับนี่ครับ จะลองทำนะนึ่งมะนาวนะครับเดี๋ยวจะขอแล่นะครับ ขอดเกล็ดนะครับไม่ใช่แล่นะครับจะขอดเกล็ดเนาะ ขอดเกล็ดแล้วก็เอาไปนึ่งก่อนนะครับมาดูกันเลยครับ
ถึงขั้นตอนสำคัญนะครับจะอร่อยไม่อร่อยก็ขั้นตอนนี้แหละครับจะทำน้ำราดสามรสนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็จะใส่รากผักชีกระเทียมพริกแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับตำให้ไม่ต้องละเอียดมากนะครับให้หยาบๆเลยนะครับ
ไม่ให้แตกเยอะครับ ปลานึ่งมะนาวจ้านี่ครับเอา texture แบบหยาบๆเลยครับผม <coughs> ประมาณนี้ก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยมะนาวแล้วก็น้ำปลานะครับให้ออกรสชาติสามรสโดยมีมะนาวกับกระเทียมเป็นตัวนำนะครับ
เนี่ยปลาไม่ใหญ่ครับเนี่ยน้ำประมาณนี้น่าจะโอเคครับ <coughs> เดี๋ยวลองชิมก่อน ขนาดไหน เปรี้ยวหวานนะครับ <coughs> อืมเปรี้ยวหวานกระเทียมมาครับ โอเค กำลังดีครับเนี่ย แจ่มเลยครับเรียบร้อย อ่าโอเคครับมาเลยครับนี่ครับ ปลาสุกเรียบร้อยครับโอ้โหเนี่ยครับ เนื้อปลาเก๋าขาวๆเลยครับ นุ่มๆขาวๆนะครับถึงแม้ปลาจะตัวไม่ใหญ่มากนะครับนี่ครับอยากจะลองทำชิมดูนะครับว่าเนื้อสดๆแบบนี้มันจะเป็นขนาดไหนครับนี่ จะหอมหวานขนาดไหนมา เดี๋ยวราดเลยนะครับราดน้ำซอสก่อนนะครับอ่ามาครับนี่ครับ อือหือค่อนข้างหนักนิดนึงครับ ตักใส่เลยนะครับ ปลาโตว่า โอ้โห น้ำยำเยอะเหมือนกันนะเนี่ยขนาดแบบไม่เยอะนะครับนี่ครับ เนี่ยเมื่อกี้หั่น มีซอยกระเทียมนะครับนี่ครับซอยกระเทียมใส่นิดนึงครับ เพิ่ม texture นะครับ ไปกินที่ร้านเนี่ยชอบ <laughs> กระเทียมเป็นแว่นๆนะครับ อือจัดเคี้ยวเลยครับ โอ้โห สุดๆครับ นี่ครับเรียบร้อย โอเคครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ปลาเก๋าครับนึ่งมะนาวนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ตั้งหม้อไฟนะครับ ตัวใหญ่เกินนะ นี่ครับ เดี๋ยวจะขอลองเลยครับ ขอเนื้อครับ เนื้อหวานๆขาวๆนี่ครับ สังเกตดูครับ ขาวจั๊วเลยครับ โอ้โห มา เฮ้ยสดจริง ขาวมาก อ่ะใส่ช้อนนะครับ นี่ ขอกระเทียมนะฮะ ขอกระเทียมหน่อย กระเทียมกับพริกแบบ อย่างนี้ครับ ไม่ต้องให้มันแบบละเอียดครับ เอาเลยครับ อือโอ้ได้ feel ครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ ทำเองครับ กินเอง แซ่บเองครับ อร่อยดี สุดๆครับ ชอบ นี่ครับ ยิ่ง texture แบบนี้ครับ นี่ นี่ครับคำโตๆทั้งพริกนะครับ แล้วก็กระเทียมเป็นแว่นๆนะครับเนี่ยจัดเต็มนะครับ อร่อยมาก อืม อืมสุดๆครับ มา ปลาเก๋านึ่งมะนาวครับผม